ยนผิด ถ้า เตอร์ ครับ
อืมเขียนไป ได้เครื่องคอม
ได้คอมซะ
อ่าได้คอม
ได้คอม
เขียน ไว้
ไว้
cast เกม
เล่น
cast เกม
แคสเกม
อ่ะป้าอันนี้คำถามมาป้าทำไมถึงอยากได้เพื่อ อยากเป็นยูทูบเบอร์ใช่ไหม
อยากเป็นด้วย
ยูทูบเบอร์แบบ cast เกมใช่ไหม เขียนลงไปว่าทำไมถึงอยากได้
เขียน
อยากได้เพราะ
อยากได้เพราะ
อ่า
อยาก ได้คอม
อืม
เพราะ
เอาใหม่เอาใหม่